สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้เรามาอีกรอบหนึ่งกับหนังสือวิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์และลับ สำหรับเด็กความรู้แสนสนุกสำหรับเด็ก 30 เรื่อง และนี่ก็คือภาพหนอนหนังสือนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับตุ๊กตาลีลาคูมา ตุ๊กตาที่จะมาเล่าเรื่องราววิทยาศาสตร์และลับแสนสนุกสำหรับเด็กค่ะสวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์ และลับแสนสนุกสำหรับเด็กวันนี้เรามาในเรื่อง นักบินไล่ล่าอยู่ตาม UFO เมเดเพราะวัตถุแปลกประหลาดอยู่บนน่านฟ้า นักบินทุกคนเตรียมโจมตี วันที่ 7 มกราคมนะคะคริสตศักราช 1948 เสียงไซเรนดังทั่วฐานทัพ อเมริกาตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่สองยังไม่ยุตินะคะ แต่ในที่สุดประเทศสหรัฐอเมริกากับฝ่ายพันธมิตรก็ได้รับชัยชนะ ผู้คนดีใจที่จะมีชีวิตสงบสุข ทหารพากันพอใจนาวาอากาศเอกฮิกผู้บัญชาการฐานทัพอากาศสั่งลูกน้องนำกล้องส่องทางไกลมาให้ เขาเฝ้ามองท้องฟ้าทันใดนั้นก็เห็นวัตถุประหลาดบินอยู่ เขาตกใจมาก ไม่ นั่นอะไร มันไม่ใช่เครื่องบินรบแน่นอน ทันทีที่ประชุมหัวหน้าผู้บัญชาการเสร็จเขาพูดกับลูกน้องว่า เตรียมตัวออกโจมตี พร้อมไหม พร้อมครับหัวหน้า หัวหน้าผู้บัญชาการก็พูดว่าเครื่องบินรบมาเยือนเราแล้ว ดังนั้นห้ามลงมาที่ฐานทัพเด็ดขาด พยายามเข้าใกล้วัตถุประหลาดให้มากที่สุด พวกเราจะรอฟังทางวิทยุเรืออากาศเอกทอมัสเมนเทอร์ออกจากฐานทัพ เขาได้รับขึ้นสัญญาณวิทยุทันทีที่หันหัวเครื่องบินเขาก็พบกับวัตถุประหลาดอยู่ ตรงหน้าเขาสังเกตว่ามันมีความสูงจากพื้นดิน6 ถึง 6,000 เมตร เป็นลูกโดนฐานวงกลม ลอยหมุนเป็นวงกลมเรืออากาศเอกแมนเทอร์ หรือต่อผู้บัญชาการทันทีมันประหลาดมากครับสร้างด้วยเหมือนสร้างด้วยโลหะและใหญ่มากใหญ่กว่าเครื่องบินรบอีกครับ วิทยุสื่อสารจากเรืออากาศเอกแมนเทลหลุดไป ทั้งที่เขายังไม่ทันรับคำสั่งอะไร ทหารร่วมผู้บัญชาการต่างมองท้องฟ้า พร้อมกันพวกเขาไม่เห็นทั้งวัตถุประหลาดและเครื่องบินของเรืออากาศเอกแมนเทลเลย ผ่านไปหลายชั่วโมงพวกเขาได้รับรายงานว่า เครื่องบินตกห่างจากฐานทัพ 150 กิโลเมตร มีเศษเครื่องบินชิ้นเล็กชิ้นน้อยรวมถึงร่างนักบินที่เสียชีวิตทหารต่างรีบไปที่นั่นเพราะว่า บริเวณนั้นมีเครื่องบินตกจริงพร้อมกับศพเรืออากาศเอกแมนเทลและชิ้นส่วนเครื่องบินที่กระจัดกระจายไปไกลถึง 1 กิโลเมตรทำให้รู้ว่าเครื่องบินระเบิดกลางอากาศและนาฬิกาข้อมือของเรืออากาศเอกแมนเทลอยู่ที่เวลา 15:18 น.
รุ่งขึ้นภรรยาเรืออากาศเอกเมนทอลได้รับเครื่อง ราชอิสริยาภรณ์จากประธานาธิบดีทรูแมน ประธานาธิบดีกล่าวกับภรรยาของเรืออากาศเอกเมนทอลว่า สามีคุณเป็นทหารที่น่านับถือ และน่ายกย่องมาก เป็นเรื่องเศร้าที่ต้องสูญเสียเขาไป กรุณาอย่าพูดเรื่อง อื่นนอกจากอุบัติเหตุครั้งนี้ให้คนอื่นฟัง UFO คืออะไร มีคนมากมายถ่ายภาพ UFO ได้แต่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นของจริง วัตถุบินไม่สามารถระบุเอกลักษณ์หรือ UFO หรือเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์การทหารบัญญัติโดยกองทัพอากาศสหรัฐ หมายถึงวัตถุบินที่ไม่มีที่มีอยู่จริงหรือสังเกตเห็นได้ แต่ผู้พบเห็นและการสืบสวนสอบสวนไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นอะไร รูปร่างแท้จริงยังไม่ได้รับการยืนยัน วัตถุบินที่ยังไม่ได้รับการยืนยันส่วนมากเรียกว่า UFO ในเดือนมิถุนายน คศ 1942 อาเธอร์นักบินเอกชนจากรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา บอกให้โลกรู้ครั้งแรกว่าเขาได้พบกับวัตถุประหลาดเข้าแล้ว นักบินอวกาศก็สันนิษฐานว่าวัตถุประหลาดคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศร่วมกับเมฆ หรืออาจเป็นดาวเคราะห์และหรืออีกว่าเกิดจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศรัสเซีย ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจในได้ทดลองอาวุธลับทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัด เหตุใดคนส่วนใหญ่จึงสนใจ UFO คนมากมายสนใจ UFO เพราะคิดว่ามันมาจากนอกโลก แต่ไม่มีใครอธิบายรูปร่างแท้จริงได้ UFO เป็นวัตถุที่ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติอีกทั้งลักษณะไม่สอดคล้องกับสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ จึงมาเชื่อมโยงและเชื่อ UFO เป็นเครื่องมือยานพาหนะของมนุษย์ต่างดาวที่ใช้เดินทางมายังโลก แต่คนมักเข้าใจผิดว่า UFO ทั้งหมดหมายถึงจานบินของมนุษย์ต่างดาว แต่จริงๆแล้ว UFO บางส่วนอาจไม่เข้าข่ายจานบินเพราะอาจระบุได้ภายหลังว่า มีที่มาจากสิ่งใดเช่นปรากฏการณ์ธรรมชาติเทคนิคการถ่ายภาพเป็นต้น คนเกาหลีเห็น UFO วันที่ 4 กันยายน ค.ศ. 1995 นักข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเก็บข้อมูลอยู่บ้านในชนบทของซองโกลีประเทศเกาหลี เวลาบ่าย 2:10 น.นักข่าวถ่ายภาพ สามีภรรยาที่ให้สัมภาษณ์แล้วบังเอิญเห็นสิ่งหนึ่งบนท้องฟ้า เขาตกใจมาก วัตถุประหลาดที่ถ่ายได้มีรูปร่างเห็นจานบินชัดเจน เมื่อถ่ายเสร็จใจมันก็ลอยสูงขึ้นหมุนเป็นวงกลมและบินหายไป จบแล้วนะคะกับเรื่อง UFO ของวิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์และลับ สำหรับเด็กความรู้แสนสนุกสำหรับเด็ก30 เรื่อง โดยลีลักคุมาจังเป็นผู้บรรยาย สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ